เอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Grand Theft Auto Online ใน part ที่ 215 กันแล้วนะครับผม ในวันนี้เราก็อยู่กันกับด่าน The Best Map Ever หรือว่าแผนที่ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผมสำหรับด่านนี้ก็บอกเลยว่าเป็นด่านที่ดีตามชื่อเหมือนกันนะครับผม ผมกล้าพูดได้เลย เอาละจะดียังไง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละโอ้โห มีทั้ง Insurgent นะครับผม ขอขึ้น Insurgent กันแล้วกัน เพราะว่าไม่รู้ว่าข้างล่างเขาจะมีอะไรรอเราอยู่ เอาล่ะสำหรับด่านนี้นะครับผม เราก็จะต้องดันเจ้าพวกสิ่งของตรงนี้นะครับ ลงไปข้างล่างให้ได้นั่นเอง โอ้โหแม่ยังไม่ทันดันลงไปเลยระเบิดเป็นจุนแล้วนะครับผม โอเค นี่แหละ ปกติเท่าที่เราเคยเล่นมานะครับ โอ้โห ไปแล้วไงเราก็จะต้องใช้ปืนยิงพวกสิ่งของพวกนี้นะครับ แต่ในด่านนี้เราไม่ต้องไง เอาละนั่นไง เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเดี๋ยวพี่นี่เอาไปกินดิ เอาว่ายังไงเหยียบซ้ำไป <laughs> เดี๋ยวใจเย็น โอ้โหเฮ้ยอย่าเพิ่งเบียดผมดิแม่เอาเลยครับผมเดี๋ยวศัตรูของเราอยู่ไหนวะ อยู่นี่เหรอ อยู่นี่เหรอ อยู่นี่ทำไมเอาอะไร ยิงมาสิ ยิงมาสิ <laughs> เก็บเรียบนะครับด่านนี้ คนเดียวเลยหรือเปล่า ผมเก็บคนเดียวเลยไหม หรือยังไงครับผม มาดูกันโอ้โห จัดการไป3ศพก็จัดการคนเดียวสิครับจังหวะนี้ ไปเลย ทีมละ3นะครับตอนนี้มาแล้วครับสำหรับรอบที่2เอาละในรอบที่2นี้เราจะรอดไม่รอด ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้ผมเหมือนว่าจะเห็นเป็น RPG ด้วยหรือเปล่า เอาละนั่นไง อยู่ตรงไหนวะ ไม่มีเหรอ แล้วพี่แกเอา RPG มาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้นี้ โอ้โห ยิงเกือบโดนหัวเราเลยนะครับคุณผู้ชม เอาละมาเลย เอาเลยครับผม sniper อันนี้ก็ซูมไม่ได้ด้วยนะครับผม โอ้โห มันก็ยากสิครับ จังหวะนี้ มาเลย ข้างบนมีถังน้ำมันนะครับ อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ววะเฮ้ย มาแล้ววะเฮ้ย <laughs> โอเค มาเลย แน่จริง เจ้าก็เข้ามา นี่ อ้าว อันนี้ระเบิดอะไรวะเนี่ยเอ้ย โอ้โห ไม่ทันหลบนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห รอดไม่รอดครับเพื่อนของเรา เฮ้ย ได้อยู่ เอาพี่ เอาระเบิดยิงสิครับผม เฮ้ย ไม่ใช่ระเบิดยิง เอาระเบิดปาสิ เฮ้ย ไม่ใช่เอาระเบิดปา ปาระเบิดสิครับ โอ้โห เดี๋ยวแหม่ลิ้นรัวครับช่วงนี้ ลิ้นรัว พี่แกลงมาจากรถแล้วนะรออะไร ไม่ไปยิงพี่แกละครับ นั่นไงพี่แกจกเปิดมายิงเราแล้วทีนี้ ถึงกับล้มไปกับพื้นเลยคุณผู้ชม เอาละยังมีอีกครับ โอ้โห พุ่งลงมาเกือบชนหัว แพ้นะครับผม โอ้โห แม่จะลงไปข้างล่างทำไมก็ไม่รู้อ้าวเหมือนว่าจะออกไปเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> บันเทิงสิครับจังหวะนี้อีกทีมนี่เหลืออยู่1คนกันเลยมาต่อกันเลยครับกับรอบที่3อย่างที่รอบผ่านๆมานะครับผมมี RPG ด้วย โอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนี่เลยเอา Insurgent ลงไปนะครับผมเอาละพวกสิ่งกีดขวางอะไรพวกนี้ไม่น่าจะใช้การได้นะครับเราก็จะต้องลงไปบุกเลยเอาละเราได้เปรียบเว้ยเพื่อนเราได้เปรียบเรากลัวอะไรเอาสิ มาเราจ้า อยู่ไหนวะหวังว่าคงจะไม่มี RPG นะนั่นไงนั่นไงเอาสวัสดีสวัสดีอุ้ยเดี๋ยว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 แม่ ไม่โดนไม่โดนใจเย็นใจเย็นเอาปลามาสิปลามาสินี่ <laughs> ลุกหรือเปล่าอ้าวล้มมีล้มเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแย่งดิโอ้โห นี่แย่งเหยื่อเราต่อหน้าต่อตาเลยครับคุณผู้ชม จิตใจคุณพี่ทำด้วยอะไร <laughs> เหมือนว่าในรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวนะเราชนะไปกี่รอบแล้ว3รอบใช่ไหม ไม่รู้สิจำไม่ได้แล้วนะครับโอเค <laughs> เอาละก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม มาเลย 3-1 นะครับ 3-1 เราไม่น่าจะต้องกลัวอะไรแล้วนะครับโอเค อยู่ที่ว่าพี่แกจะลงมาเร็วแค่ไหน รู้สึกว่าเพื่อนของเราจะฆ่าตัวตายไป1รายนะครับ เสียใจด้วยเพื่อนของเราก็ไปอีกแล้วนะครับ1ราย <laughs> แม่เอาเลยครับผมจังหวะนี้ก็เหลือ 1-1 แล้วคุณผู้ชมเอาเซ่ ไม่รู้ว่าอีกทีมเขาจะกล้าลงมาหรือเปล่า ข้างบนนั่นครับถังน้ำมันจัดถังน้ำมันไปก่อนเลยเอาให้ระเบิดโอ้ มาแล้วครับเหมือนว่าจะเป็น Insurgent โอ้พระเจ้านี่ขอยิงรวมไปก่อนเลยโอ้ตรงนี้ถังน้ำมันฮะ โอ้โหมาแล้วแม่พี่แกเล่นอย่างนี้เลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้วจ้าขยับมาข้างในนะครับผมโอ้โอ้ว้าวนี่โอ้ว้าวโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิ <laughs> แล้วเพื่อนของเรานี่มันหายหัวไปไหนวะเนี่ย นั่นไงครับผมยังไม่ใช่รอบสุดท้ายด้วยตอนนี้ เอาละมาลุยกันต่อเลยครับกับรอบที่5ในรอบนี้ผมขอเอานี่เลยนะครับรถดับเพลิงไปลุยกันหน่อยได้ไหม มันไม่น่าจะระเบิดใช่ไหม <laughs> แต่ผมไม่เสี่ยงดีกว่านะครับคุณผู้ชมแม่ เอาละ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับแต่เราจะเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วเพราะฉะนั้นเราเอา Insurgent ไปดีกว่านะครับ ผมขอเสี่ยงน้อยๆโอ้โห เฮ้ยพี่อย่าไปแย่งเหยื่อผมมาผมขอเถอะรอบนี้ เอาเลยครับผมนั่นไงอยู่ข้างหน้าไงโอ้เบียดไป แม่ขวางทางเราเอ้ยอย่าพี่อย่าโอ้โหมีแย่งมีแย่งนั่นไง ผมได้ครับผมผมได้ในรอบนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะครับยังไม่ใช่รอบสุดท้ายด้วยคุณผู้ชมเรายังมีต่อหวังว่าในรอบนี้พวกเพื่อนของเราคงจะไม่ฆ่าตัวตายกันอีกแล้วนะแม่รอบที่แล้วนี่แบบอยู่โดดเดี่ยวเลยทำอะไรพี่แกไม่ได้เลยนะครับผมโอเคในรอบนี้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันล่วงมาไวจังวะโอ้ว้าวว้าวว้าวอู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> มึนเลยโดนทับคุณผู้ชม ล่วงมาไวจังวะโอ้โห มาเป็นโบลิ่งกันเลยนะครับผม เอาละอยู่ไหนว่ามา มาครับผมตอนนี้พี่แกขึ้น Insurgent มาแล้ว เดี๋ยวผมขอ เล็งรอเลยครับ อ้าวโอ้โหขวางทางดิเจ๊ มาเลย ให้มันรู้กันไปเลยว่าใครจะอยู่ใครจะไป มาแล้วครับผมโอ้โหนั่นไงเสียหลักหรือเปล่าเอาสิเอาสิเอาสิ <laughs> อ้าว เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนหมดเช็ดเคแล้วไงเพื่อนของเราไปอีกแล้วนะครับหนึ่งรายโอ้เดี๋ยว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 มา เอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ยเพื่อนเราไปไหนอ้าวคาสิเอาคาเสร็จผมสิครับคาก็ตายไปดิโอ้โหใช้ได้ ไม่เหลือครับผมนี่ซ้ำจังหวะนี้ขอซ้ำ เย้ ชนะนะครับผม Match Winner เอาเรื่องว่ะได้เงินมา 9,000 เป๊ะนะครับผมโอ้โห ไงครับก็บอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านที่ค่อนข้างจะดีนะครับผมเล่นแล้วมันกันเลยทีเดียว ในด่านนี้เราก็สามารถจัดการได้5ศพนะครับผมตายไป2รอบโอ้โห ใช้ได้กันเลยทีเดียวครับผม โอเคเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ